A N มด A R K A S
ขวาน
ขวาน B บอเด็กผู้ชาย
อืม
B เบเตียงนอน
อืม
B เบิร์ดนก C cat แมว C car รถยนต์ C เซเก้าอี้ D โต๊ะสุนัข D โต๊ะเป็ด
ต่อ
D ตัวประตู
โอเค ต่อครับ E
E
ไข่ภาษาอังกฤษเลยครับ
E ไข่
Egg
E เอไข่
อ่า
E E I ตา
อืม อ่านต่อเลย
แล้วก็ E E หู
อืม F
F ฟุต F พัดลม
อืม
S ฟุตเท้า F ฟิตปลา
อืม G
D
Girl
โก เด็กผู้หลี
อ่า
ตีกันปืน ตีกับแก้วน้ำ
อ่า H
เอ็กเท้าเอ็กเทแม่ไก่
อ่า
เอสแฮนมือ เอสเท้าบ้าน
เอาบ้าน อ่ะ ต่อครับ I
I ไอศครีม
อืม
I เจน I น้ำแข็ง
อิง
E น้ำมือ
โอเค J
เต
จา
ตา
โถ
โถ
อันนี้อะไรครับ
เต
J จัก
เตตา
Jam
ตา
อ่ะ K
เคคีลูกคุณแจ
อ่า อันนี้อะไรครับ K
K
อันนี้อะไร
K
ไข่
คอย
K
K
Kettle
Kitten
กาต้มน้ำ
กระต๊อบน้ำ
อ่ะ L
L Lion L L M แม่เรือคนแจ
L lock อันนี้อะไร ขา
หา
ขาอะไร L อะไร
L
เล็ก
เด็กขา
M
M
อ่ะ M อะไรเร็วๆ Man
แมนแต่ผู้
คนผู้ชาย
คนผู้ชาย
อืม
M แมสเตอร์
อืม
M ผา
อ่ะ ใกล้จบละ N
N
Nail
แนวจับป
ตะปู
ู N นกตะมุด
อืม
N ลันนก
Nest
เนสตันนส
O
O O
Ox
O Y ตัวผู้
อ่ะ
O orange ส้ม
อ่ะ Orchid
โอเคจับกล้วยไม้
อืม P
P เพหมู
อืม
P
Pot
พอดหม้อ
อ่ะ
P pen ปากกา
อืม Q
Q Q Q พระราชนี
Queen
Queen พระราชนี
อืม
Q Q ห้องเขียว
อืม
Q Q นกกระทา
อ่ะ R
R เด็ก